ไหนอยู่เรื่องของการละหมาดอยู่พี่น้องถามว่าละหมาดไม่ยกมือในตักบีรหรือต้นอิหรอมเนี่ย ได้ไหม
โอเค การตักบีรอตุลอิหรอมถือเป็นรุกลฮะ การตักบีรอตุลอิหรอมถือเป็นรุกล แปลว่า เราต้องตักบีรอตุลอิหรอม ตักบีรอตุลอิหรอมคือกล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัร เพราะการละหมาดเริ่มต้นด้วยการตักบีรจบด้วย สลาม ใช่ไหมฮะ ปัญหาคือถ้าละหมาดแบบไม่เริ่มต้นตักบีรอตุลอิหรอมละหมาดเสีย แต่ส่วนการยกมือในขณะกล่าว ตรงนี้มีมุมมองของปราชญ์ที่เห็นแตกต่างกัน ในการยกมือของเรานั้น ในสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันจะมีอยู่4ตำแหน่งที่นบีกล่าวอัลลอฮุอักบัรแล้วยกมือ หนึ่งในนั้นคือตักบีรอตุลอิหรอม อัลลอฮุอักบัร แปลว่า เราเริ่มต้นเข้าสู่การละหมาด
ครับ
จริงไหม ประการที่สอง อัลลอฮุอักบัรลงรุกัว หลังจากที่อ่านซูเราะห์อ่านฟาติฮะห์และซูเราะห์เสร็จเวลาจะลงรุกัวกล่าวตักบีรให้ยกมืออัลลอฮุอักบัร อิอติดานขึ้นมาซามิอัลลอฮุลิมัลฮามิดะห์ ยกมือไหมยกมือแล้วก็ปล่อย เวลาลงไปสุญูดอัลลอฮุอักบัรไม่มีการยกมือกล่าวอัลลอฮุอักบัรอย่างเดียว ขึ้นมานั่งระหว่างสองสุญูดไม่มียกมือแต่กล่าวอัลลอฮุอักบัร ลงไปสุญูดก็กล่าวอัลลอฮุอักบัรแต่ไม่ยกมือ เสร็จแล้วขึ้นมารอกะอะห์ ที่สองอัลลอฮุอักบัรขึ้นมาแล้วกอดอกไม่ยกมือ นะไม่ยกมือ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิม อัลลอฮุอักบัร ซามิอัลลอฮุลิมัลฮามิดะห์แล้วก็อัลลอฮุอักบัร พอเสร็จรอกะอะห์ที่สองในกรณีของการละหมาดที่เป็น3รอกะอะห์หรือ4รอกะอะห์ ในรอกะอะห์ที่สามที่ขึ้นมายืน ให้ยกมือพร้อมกล่าวอัลลอฮุอักบัร ฉะนั้น การกล่าวอัลลอฮุอักบัรพร้อมยกมือ มีสี่อิริยาบถในการละหมาด หนึ่งตักบีรอตุลอิหรอม สองกล่าวในขณะที่ลงรุกัว สามกล่าวในขณะที่อิอติดาน สี่กล่าวในขณะที่หลังจากละหมาดสองรอกอะห์แล้วขึ้นมาสู่รอกอะห์ที่สามเรียกว่าหลังจากตะชะฮุดอาวัน ขึ้นมาสู่รอกอะห์ที่สามให้ยกมือนอกนั้นให้กล่าวอัลลอฮฺอักบัรโดยไม่ยกมือ
เป็นรูกลไหม
การยกมือเป็นสุนัต แต่เป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้ปฏิบัติ แต่การตักบีรอตุลอิหรอมเป็นรุกล
อันแรก
ใช่ เป็นรุกล ฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยเมื่อซุนนะห์รอซูลุลลอฮ์สอนอย่างนี้ วิธีการก็คือถามว่า มันมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ยก ในเมื่อละหมาดเนี่ยมีต้องหลายอิริยาบถและที่ยกเนี่ยมีแค่ สี่ที่ รอซูลุลลอฮ์ได้ระบุเอาไว้ก็ทำแค่นั้นไป ก็ถือว่าไม่อะไรไม่ได้เสียหายอะไรฉะนั้นสรุปหนึ่ง ตักบีรอิหรอม สองตักบีรลงรุกัว สามซามีอัลลอฮุลิมัลฮามิดะสามแล้วนะ อันอื่นไม่อะไรไม่ยกมือเพราะอันที่สี่แปลว่าหลังจากตะชาฮุดอาวัน ขึ้นมาสู่รอกอะห์ที่สามอัลลอฮุอักบัร แล้วก็ทำเหมือนเดิม คือรุกัวเอติดานพอลงไปสุญูดไม่มีนั่นแปลว่าในการละหมาดทั้งหมดการตักบีรพร้อมยกมือมีสี่อิริยาบถเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นรอกอะห์ที่หนึ่งรอกอะห์ที่สองรอกอะห์ที่สามรอกอะห์ที่สี่ทำเท่านี้
ถ้าตักบีรแรกล่ะอาจารย์ตักบีรตุนอิหรอมที่จะเข้าละหมาดแล้วไม่ยกเนี่ย
นะ
ใช้ได้ไหม
อยู่ในฮุกกลมเดิมก็คือการยกเป็นสุนนะห์แต่ที่ดีแล้วควรจะเริ่มต้นในการยกมือพร้อมการกล่าวอัลลอฮุอักบัร